น่าตกใจมากคุณผู้ชมคะคือ คุณแม่ของบ้านนี้เนี่ยเขาก็เก็บข้าวเก็บของเก็บอะไรต่างๆแล้วก็เก็บขยะด้วยในจังหวะนั้นเนี่ยก็คือเป็นวันที่รถขยะเนี่ยเข้ามาเก็บขยะในหมู่บ้านพอดีก็เอาขยะไปทิ้ง
ครับ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นเนี่ยมาดูในบ้านเนี่ยทองหาย
อืม
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอผ่านไป2วันนึกขึ้นได้เฮ้ยสงสัย ใส่รวมไปกับถุงขยะ
เอา
แล้วก็คือทิ้งขยะไปแล้ว ทองเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะคุณผู้ชมคะ30 กว่าบาททองคำมูลค่ากว่า2 ล้านบาท
โอ้โฮ
โอ้นี่ไล่ดูกล้องวงจรปิดใหญ่เลยว่าวันนั้นรถคันไหนมาเอาไปขยะไปมีใครเข้ามาแกะถุงขยะไหมแล้วรถขยะอะไรแบบนี้
ครับ
คือต้องรีบเป็นการด่วนเพราะอันนี้คือเงินทุนของทั้งครอบครัว
อืม
ในการที่จะเอาไว้ไปต่อยอดทำอะไรต่างๆและไอ้ที่รู้ตัวว่าหายเพราะว่ากำลังจะเอาไปขายจะเอาไปทำทุนอยู่พอดีเลย
อืม
นี่ก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือนะคุณผู้ชมคะก็ไปหาสายไหมต้องรอดเขาก็โพสต์กันบอกว่าเนี่ยเป็นทองคำแท่ง10
อา
บาททองคำจำนวน3แท่งด้วยกัน
โอ้โฮ
คือคุณแม่มีอาการ
3 แท่งเลยเหรอ
3แท่งแท่งใหญ่
อืม
คุณแม่มีอาการหลงหลงลืมลืมอยู่แล้วนะคะลักษณะก็คือเหตุการณ์วันที่3พฤศจิกายนเนี่ยคุณแม่เอาทองคำออกมาตรวจดู
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาเก็บใส่ซองหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้น4พฤศจิกายนรถเก็บขยะเข้ามารับขยะในหมู่บ้านคุณแม่ก็เก็บขยะรวบรวมไปทิ้งตามปกติแล้วก็หยิบไอ้ซองใส่ทองคำเนี่ยทิ้งไปด้วย
อืม อืม
ทิ้งไปแบบคุณแม่บอกไม่รู้ตัวเลย
ครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะวันที่4นะคะจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นวันที่5คุณแม่จะเอาทองไปขายลักษณะก็จะไปเปลี่ยนเป็นเงินจะทำกำไรจากทองคำและแต่ปรากฏหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทองคำหายไปจากบ้าน
อ้าว
หาทั่วบ้านหาไม่เจอ
อืม
จนวันที่5หมดวันก็ยังหาไม่เจอนึกไม่ออก ถึงวันที่6พฤศจิกายนนั่นแหละค่ะถึงนึกขึ้นได้ว่าอาจจะทิ้งไปพร้อมกับถุงขยะ ครอบครัวก็เลยรีบไปแจ้งตำรวจเลยนะคะไปที่ตำรวจสภ.ภาษีเจริญสน.ภาษีเจริญนะคะที่กรุงเทพไปตามหาจุดที่ทิ้งขยะของเขตเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าขยะจะถูกเผาและทำลายแบบรายวัน เขาจะทำลายกันทุกวันเพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งยากเข้าไปอีกครอบครัวประสานนิติบุคคลของหมู่บ้านขอดูกล้องวงจรปิดก็ได้คลิปนี้มานะคะเป็นคลิปที่รถขยะเข้ามาในวันนั้นลูกชายค่ะบอกว่าสิ้นหวังเลยตอนนี้มืดแปดด้านไปหมดเลยคือทองคำนี่เป็นเงินลงทุนหลักของครอบครัวคือถ้าใครเจอใครหาได้ใครเอามาให้ได้ก็จะมีรางวัลตอบแทนให้ ก็ถ้าเกิดใครมีเบาะแสให้ก็ติดต่อผ่านสายไหมต้องรอดก็ได้หรือติดต่อครอบครัวโดยตรงก็ได้ แต่ตอนนี้สิ้นหวังแล้วค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นไปตามที่คุณแม่ว่าใส่ไปกับถุงขยะถ้ารถขยะเขาก็ทำหน้าที่ของเขาตามปกติ
อืม
มันจะถูกทำลายไปแล้วเพราะเขาทำลายขยะกันรายวัน
เหรอ ทำลายแบบเอาไปเผาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ว่าวิธีไหนบีบอัด
ครับ
ยังไงก็แล้วแต่บนรถเนี่ยมีกระบวนการบีบอัดขั้นตอนหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นไปเข้าสู่กระบวนการทำลายซากอะไรก็ว่ากันไปต่ออีกทีหนึ่ง
อื้อฮือ แหม30 บาททองคำ
2 ล้านกว่าบาท
โอ้ดูสิฮะ นะ เออ
เราสิ้นหวังไปด้วยเลยพี่เรารู้สึกว่ามันเยอะมากนะ
ครับ
แล้วมันไม่ได้หายไปจากการเอาไปลงทุนหรือทำอะไรไง
ครับ ส่วนเรื่องนี้